สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ภารกิจลุงศักดิ์ก็สิไปหว่านปุ๋ยเนาะ หลังจากฝนหยุดได้หลายมื้อแล้วนะครับ บัดนี้ก็สิไปหว่านปุ๋ยนะครับ หว่านปุ๋ย โอ้ ขออีกจักหน่อยก่อน เดี๋ยวสิว่าโปรโมทให้เพิ่นเนาะ อันนี้ก็ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยสูตรเร่งนะครับ ปุ๋ยสูตรเร่ง เร่งลำต้นนะครับ เร่งลำต้นขยายราก แล้วก็พร้อมครบชุดเลยนะครับ แล้วก็เร่งเอารวงด้วยนะครับ ก็คือรับรวงรับหมากเนาะ หว่านเทื่อเดียวได้สองอย่างนะครับ ยิงปืนนัดเดียวได้ผลทั้งสองอย่างเลยนะครับ ก็คือมื้อนี้สูตรที่ลุงศักดิ์สิผสมนะครับ ยี่ห้อหยังก็ได้นะครับ กาหยังก็ได้ แต่ลุงศักดิ์ใส่ 13 3 23 ผสม 16 16 8 นะครับ ยี่ห้อหยังก็ได้เด้อนะครับ บ่จำเป็นต้องว่ายี่ห้อนี้นะครับ แต่ว่าลุงศักดิ์ใส่อันนี้นะครับ สิมาผสมแล้วก็สิไปหว่านนะครับ สิไปหว่านพู้นล่ะเนาะครับ ทางใต้ สิใส่สูตรนี้เนาะนะครับ เพิ่นว่าไร่ละตันว่าซั่น เพิ่นว่าเนาะ มันสิแม่นบ่ อันนี้คือจำสูตรของเพิ่นมานะครับ คือปีแรกนะครับ ลุงศักดิ์ใส่ สิได้ผลบ่นะ เพิ่นว่าได้ไร่ละตัน ถ้าผสม 13 3 23 แล้วก็ 16 16 8 คือรับผลยาวเลยนะครับ คือหว่านแตกกอ แล้วก็เร่งราก เร่งลำต้น รับรวงด้วยนะครับ ครับ อ่ะ มาเบิ่งวิธีผสมเลยนะครับ ลุงศักดิ์สิผสมเลยนะครับ นี่ ผสมแล้วก็สิลงไปหว่านพุ้นเนาะนะครับ สูตรนี้แน่นอนครับ โอเคครับ เดี๋ยวลุงศักดิ์สิผสมให้เบิ่งเด้อ ชมบรรยากาศไปนำกันเรื่อยๆ นะครับ ส่งงานพียูเฮาเนาะครับ โอเคครับ รับชมเลยนะครับ วิธีผสมปุ๋ยสูตรไร่ละตัน พะนะ พะนะ ขยับออกไป ขยับออกไป เดี๋ยวติดกล้อง
เหม็น จับใส่ได้ เสร็จยัง ฮะ แล้วจะทำอะไรอีก ฮะ นั่นรถก็เอาจะขึ้น จะนั่งทำไม เดี๋ยวเราจะทับขาหนู มีสองตัวเลยเหรอ มีห้าตัว สองตัว ไหนบัว
ตอนนี้ก็แก่ปุ๋ยมาเรียบร้อยนะครับ ใส่รถพ่วงมอไซค์เฮามานะครับ เอามาวางไว้คันนานะครับ เดี๋ยวไปแก่เอามาอีก ถ้าบ่พอเนาะ จะหว่านไปพู้นล่ะครับ พู้นหว่านลงไปหาห้วยพู้นล่ะ รอบแถวป่ายูคานะครับ อันทางนั้นเป็นป่ายูคา มันเป็นห้วยเนาะครับเนาะ ที่จริงก็เป็นห้วย เอายูคามาปลูก หรือว่าเอากอไผ่มาปลูก พอได้กินหน่อนะครับเนาะ ยามไปหาหน่อไม้ลุงศักดิ์ก็ไปพู้นละ เลาะห้วยพู้นละครับ ลงไปห้วย ลงไปฮ่อง พุ้นล่ะครับ หว่านลงไปพุ้นนะครับ พี่น้อง หว่านลงไป เบิดนี่ล่ะ พุ้นยังสิได้แล้วเนาะ จั่งสิมานะครับ มาชมบรรยากาศหว่านปุ๋ยนะครับ อ้อยนี่ก็ใส่ไปแล้วนะครับ อ้อยก็ใส่ปุ๋ยไปแล้ว ทั้งฉีดฮอร์โมนเนาะ ตามที่เห็นอยู่ในคลิปนะครับ ปุ๋ยก็ใส่ ฮอร์โมนก็ฉีด อันนี้คือการข้าว จักหน่อยใส่ปุ๋ยข้าวแล้วก็สิฉีดฮอร์โมนตามหลังอีกนะครับ นี่สูตรที่ลุงศักดิ์ผสมเรียบร้อยแล้ว สิเอามาหว่านนะครับ อันนี้ก็ไร่ละ 1 ตันว่าซั่น มันสิแม่นบ่ มาชมบรรยากาศไปนำกันนะครับ ชมบรรยากาศไปนำกัน ไร่นานะครับ หว่านปุ๋ย อ่ะ โอเคครับผม บ่ต้องเว้ายาวเว้าเยิดเนาะ พอได้ส่งงานพียูเฮานะครับ ส่งงานพียู โอเคครับ เดี๋ยวไปหว่านปุ๋ยก่อนเด้อบัดนี้ เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อน ลุงศักดิ์ก็สิหว่านปุ๋ยไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้ามาพามาชมบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนานะครับ ลุงศักดิ์ก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ ชมบรรยากาศไปนำกัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ให้กดไลค์ ถูกใจก็ให้กดแชร์นะครับ ที่แน่ๆ อย่าลืมกดติดตามลุงศักดิ์ชาแนลด้วยนะครับ เพื่อมาให้กำลังแรงใจลุงศักดิ์นะครับ เพื่อทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์ก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง เฮงๆ ปังๆ ทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ